เดียวสปอย ผมเริ่มเกมมาสิบนาทีแล้วเกือบสิบนาทีแล้วแล้วก็ลืมกดอัดวิดีโอ เรายังไม่ได้ทันได้เปิด โอ บี เอส ด้วยแต่ว่าเราเปิดกล้องไปแล้ว <laughs> ก็ลืมนะครับก็เป็นความครับ to Professor Diamond นะ เกมนี้ครับเจอแก๊งแพงนะผมเล่นจนได้นำคะแนนมาแล้วนะครับผม อ๋อ แก๊งแพงเกมนี้ เอ่อระดับความยากสำหรับผมนะเต็มสิบเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ สองกับสามมันสองมันสองกับสามนะครับ คือแทบไม่มีความยากเลยนะครับผม แต่ก็มีความยากนิดหน่อยอยู่ แต่นิดหน่อยนิดหน่อยจริงอะ คือระดับความยากคือสองกับสามเต็มสิบอะนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเน็กไซอยู่แถวนี้ น่าอยู่ริปเพอรัลแต่ก็ไม่น่าจะเปิดริปเพอรัลนะ เอาอันนี้ก่อน โอเค เอาสวย เออเกมแม่งหายไม่รู้ไปไหน โอเคอยู่เล่นอยู่ อยู่เล่นอยู่โอเคสวย เดี๋ยวผมจะรีบดันคลิปแล้วก็ดันป้อมเลย เดี๋ยวสิบกดเดี๋ยวประมาณเกือบสามนาที ไป ตีก่อน นิว ปุ่มสวย ไม่หายวะ ไปไหน โอเคเก็บให้อยู่นั้น อยากบอกว่าใช่ไหม สวยอยู่ สวย ตายตายดิ เฮ้ยเออสวย ใส่มาหามิดอาจจะมาหาก็ได้เอามิดเดียวกลางใช่ปะโอเค นะพอดีอยู่กลางอยู่ อืมโอเค ร้อยเรียบเรียบร้อย อ๋อเนี่ยครับนาวุฒิต่อเลย ยืนรอออกนี่แป๊บเคคอนโทรลเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปแถวกลางหน่อยแล้วก็แล้วเราก็จะแบบว่า ไปล่างด้วยเพื่อไปคุมมังกรนะครับ ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว จิวใจจะสีตัวไรตัวดี มันจะเปิดเพลงนี่นี่หว่าเอ็กโคเอ็กโคไม่ได้เอ็กโค เดนล่างเขาเปิดแล้ว ช่วยเดี๋ยว อย่าไปบุกด้วยอ่ะ ไปล่างก่อนบนจริงผมไปไปรับได้เป็นผมลืมดูไม่เป็นไร กลางเลย เอาคิวเดี๋ยว จะได้แต้มเร็วนัดด้วย ไม่ใช่เร็วนัดดิ นี่แหละ โอ้ยอ๋อ นี่ดีกว่า ผมยังไม่มีอันติเมตก็ว่าไม่กดไปติดไม่เป็นไร ไม่มีอันติเมต ผมเห็นแล้วแล้วใส่ตรงนั้นแต่ว่าผมจะเอาไอ้นี่ ไอ้คิริน อืม เปิดเพลงกันเอ้ยเหลือสี่วิเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากดเปิดตอนเดินไปมาก่อน นี่ครับ โคเอโค มิวสิก ชื่อว่า Greater Than One เออลืมชื่อ เติง ไป อยู่ปลายขอบป้อมเลยมัน ไปไป เออเพลิดเพลินดีครับเพลง เล็กไซมาไม่เอาไม่เล่น ตะกี้นี้ผมรอให้มันระเบิดถังก่อนเดี๋ยวค่อยเข้า งั้นเดี๋ยวผมตาย จะออกต่ออะไรดีวะ เลือกก่อนแล้วกันไป แต่เป็นเร็วนะไทราดอะ หรือเจาะเกาะเดี๋ยว เจาะเกาะแล้วกันเจาะเกาะเป็นเชลด้าโอเค ต่อไป เพลงญี่ปุ่นหน่อย เพลงประกอบอนิเมะ เราโฆษณาโอเค เรือ สวย เอาเลย To be the king All I ever want to do is save your life. โอ้เราตายอ่ะ ใช่ หนามาก มีโล่ไม่ชอบอ่ะ ต้องเอาเซอร์แฟนแฟง ใช่ เดี๋ยวออกเซอร์แฟนแฟงกันแล้วกัน ไปเจาะเกาะไปที่หลังได้ เซอร์แฟนแฟง ที่เคาน์เตอร์น้องน้องหนูนานะครับน้องหมาที่ฮัก ออกเซอร์แฟนแฟงครับ ว้าว เดี๋ยวออกเซอร์แฟนเสร็จแล้วผมจะออกเป็นดูดเลือดเลย ดูดเลือดที่เป็นบัตเตอร์แล้วกัน นี่เอาเร็วนะไทด้า บัตเตอร์ได้บวกเยอะกว่า Future losing out of fire ก่อน เฮ้ยวางไม่ตรงผม แหม ยกไม่ได้ อุ้ยโอ้ หิว หิวอ่ะ E W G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  ไปเฟรมติด G G G ไป นิวเกี่ยวมา เออได้หนึ่งยังดี ไปมีพอดี เออถ้าเบื่อเพลง S A แถวท่าน เพลงโอไลน์นี่คือสุดๆละ เลือดนะต่อไปโอเค เจอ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 เจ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  To be all day why we waiting เอาไม่เอาดิ ช้า Take it away เออจะได้แบ่งได้ ได้ได้จิ้ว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 จี้ ไม่ดูแมปด้วยคนนี้ จ้าจ้า แปด TICKNG AWAY away do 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 โอ้ยจะขอ จะขึ้นลม ไป ขอตีเหรอ หิว ไป Why we not feel like TICKNG AWAY, TICKNG AWAY, away ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม See you tomorrow แล้วก็เรื่องหลังในเกมนะผม เชื่อพื้นเชื่อพื้นเข้าโทร